ในวันนี้นะคะสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญนะคะก็เตรียมที่จะยื่นประกันตัวเจ็ดคนไทยที่ถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวไปนะคะแต่ก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าทางศาลกัมพูชานั้นจะมีการสั่งคดีหรือว่ายืดเวลาในการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมอีกหรือไม่ค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญก็เตรียมที่จะยื่นประกันเจ็ดคนไทยที่ถูกจับกุมในกรุงพนมเปญวันนี้นะคะซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าศาลจะใช้เวลาพิจารณาคดีดังกล่าวถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมก่อนที่จะนัดฟังคำพิจารณาประกันหรือไม่ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะศาลกรุงพนมเปญอาจสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมซึ่งก็จะทำให้ยืดเวลาควบคุมตัวออกไปอีกก็เป็นได้ค่ะ
ทางด้านของนายณัฐพรโตประยูรตัวแทนจากกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาตินะคะทำหน้าที่ที่ปรึกษากฎหมายให้กับคนไทยทั้งเจ็ดคนก็เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้ยังไม่ได้เข้าพบคนไทยทั้งเจ็ดคนที่ถูกควบคุมตัวโดยต้องประสานผ่านทางสถานทูตของไทยในกัมพูชาและทนายความที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ตั้งขึ้นมาทางนี้คดีดังกล่าวนั้นยังอยู่ในขั้นตอนการไต่สวนค่ะและช่องทางการต่อสู้ก็จะใช้หลักกฎหมายรวมไปถึงเขตอำนาจการตัดสินว่าอยู่ในอำนาจศาลของกัมพูชาหรือไม่ค่ะ
นายชวนนท์อินทรโกมารสุตนะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็กล่าวว่ายังไม่สามารถระบุความคืบหน้าได้ไปมากกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากว่าต้องรอให้กระบวนการไต่สวนของศาลกัมพูชาเสร็จสิ้นเสียก่อนซึ่งขณะนี้ก็หวังเพียงว่าจะไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนไทยที่ถูกจับกุมตัวนะคะ ส่วนนายกอยเกืองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาก็ระบุหลังจากสสพรรคเพื่อไทยระบุว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพร้อมให้ความช่วยเหลือเจ็ดคนไทยโฆษกกัมพูชากล่าวว่าไม่อาจเป็นไปได้ค่ะกระบวนการนี้ขณะนี้อยู่ในชั้นศาลนะคะใครก็ไม่สามารถที่จะแทรกแซงได้ค่ะ
ส่วนทาง